วัยรุ่นต้องการอะไรจากครอบครัวหรือคนรอบข้าง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ หัวข้อที่อยากชวนมาคุยกันก็คือ วัยรุ่นต้องการอะไรจากครอบครัวหรือคนรอบข้าง เมื่อพูดถึงคำว่าวัยรุ่น หลายคนก็มักจะนึกถึงภาพของความสดใส ความฝัน และการได้ลองสิ่งใหม่ๆ ใช่ไหมครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งช่วงวัยนี้ก็มักเต็มไปด้วยความกดดัน ความสับสน และความไม่มั่นใจในตัวเองเช่นกัน ดังนั้นคำถามที่น่าสนใจก็คือ วัยรุ่นจริงๆ แล้วต้องการอะไรกันแน่จากครอบครัวหรือคนใกล้ชิด ถ้าให้สรุปง่ายๆ ผมอยากแบ่งออกเป็น 4 สิ่งหลักๆ ที่สำคัญมากๆ ครับ อย่างแรกคือ การยอมรับในตัวตน เพราะวัยรุ่นอยากรู้สึกว่า ฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ใครพอใจ พูดง่ายๆเลยคือ แค่ครอบครัวบอกว่า ภูมิใจในตัวลูกนะ หรือเพื่อนบอกว่า นายเป็นตัวเองได้เลย แค่นี้ก็มีค่ามหาศาลแล้วครับ ต่อมาอย่างที่ 2 คือการรับฟังแบบไม่ตัดสิน หลายครั้งที่วัยรุ่นอยากเล่า อยากบ่น หรืออยากระบาย แต่สิ่งที่เจอกลับเป็นคำว่า ก็ทำให้ถูกสิ หรืออย่าคิดมากไปเลย ซึ่งจริงๆ แล้วสิ่งที่วัยรุ่นต้องการที่สุด ไม่ใช่คำสอนทันที แต่คือการมีใครสักคนที่ฟังจนจบ และฟังด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่รีบตัดสินถูกผิดครับ เชื่อมต่อไปอย่างที่ 3 คือ การสนับสนุนและการให้กำลังใจ เพราะวัยรุ่นกำลังอยู่ในช่วงลองผิดลองถูก การได้ยินประโยคง่ายๆ อย่างเช่น ไม่เป็นไรนะ ถ้าลองแล้วพลาดก็ยังมีเราอยู่ข้างๆ ประโยคสั้นๆ แบบนี้สามารถกลายเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่มาก และที่สำคัญบางครั้งเขาไม่ได้อยากได้คำตอบที่ตายตัว แต่สิ่งที่อยากได้จริงๆ คือ แรงสนับสนุนที่ทำให้เขากล้าก้าวต่อไปครับ สุดท้ายอย่างที่ 4 คือ พื้นที่ส่วนตัวและความไว้วางใจ วัยรุ่นอาจดูอยากอิสระ อยากตัดสินใจเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังอยากมั่นใจว่าถ้าพลาดไป ยังมีครอบครัวคอยอยู่เบื้องหลัง เพราะพื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ มันคือรากฐานที่ทำให้เขากล้าเติบโตอย่างมั่นคงครับ สรุปแล้วสิ่งที่วัยรุ่นต้องการจากครอบครัวหรือคนรอบข้าง ไม่ได้ซับซ้อนเลย พวกเขาอยากได้เพียงการยอมรับ การรับฟัง การสนับสนุน และความไว้วางใจ และถ้าครอบครัวทำได้ สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญ ที่ช่วยให้วัยรุ่นก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นใจและมีความสุขมากขึ้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวเล็กๆ ที่อยากชวนให้ทุกคนลองมองวัยรุ่นในมุมใหม่ๆ ถ้าวันนี้คุณมีลูก มีหลาน หรือมีน้องวัยรุ่นอยู่รอบตัว ลองกลับไปสังเกตพวกเขาดูนะครับ บางทีสิ่งที่เขาต้องการอาจไม่ใช่คำสั่งสอน แต่เป็นเพียงการรับฟัง และการอยู่เคียงข้างของคุณเท่านั้นเอง